สวัสดีเพื่อนช่างนะครับและ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ พาเพื่อนช่างมาซ่อมนะครับผม ซ่อมปรีนะครับเป็นปรี ใช้หลอดนะครับเป็นปรีรุ่นไหนรุ่นใหม่นะครับใช้หลอดปรีหลอดเรียกว่าปรีหลอดนะครับ เป็นรุ่น DTS นะครับ จะมีแสงตรงหลอดนะครับแสงตรงหลอดตรงนี้นะครับ มันสามารถ เปลี่ยน ตรงเปลี่ยนหลอดตัวนี้ได้นะครับเปลี่ยนหลอดที่มีคุณภาพ เสียงมันก็จะดีขึ้นนะครับเสียงมันก็จะดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนหลอดที่เกรดดีๆหน่อยนะครับ พอดีน้องเขาบอกว่าแสงตรงหลอดนี้ไม่มีแล้วนะครับมันหายไป ก็เลยทำให้เสียงมันไม่ออกนะครับไม่มีเสียงนะครับ เป็นที่อะไรนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับมันก็ เสียงเพิ่งซื้อมาด้วยนะครับใช้ยังไม่ได้ใช้เลย ฟังไปแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ ช็อตไปซะแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเราก็มาเช็คกันดู น้องเขาเอามาให้ซ่อมนะครับ ว่าช่วยดูให้หน่อยมันเป็นอะไร อ้าวนี่ไง <laughs> เจอสาเหตุแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ มีรอยไหม้นะครับ นี่ไงนี่ไง นี่ครับมีรอยไหม้ นี่ สาเหตุน่าจะเกิดจากตัวนี้ไป ไหม้ ต้องเช็คก่อนลองต่อรายวงจรก่อน ถ้าไอตัวหลอดนี้มันติดขึ้นมาก็คือ มันก็ใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้คือหลอดมันไม่ติดนะครับ มันจะติดได้ไงวงจรมันขาดนะ ติดไม่ติดติดก็ผีหลอกแล้วครับ ใช้มอสเฟตนะครับมอสเฟต2ตัว <coughs> ใช้มอสเฟต2ตัว นะครับ เบอร์อะไรนี่ครับ 50N06 นะครับ 50N06 มอสเฟตตัวนี้นะครับทำงานร่วมกับ TL494 นะครับตัวนี้ IC ยอดนิยม ภาคจ่ายไฟ ไม่ว่าจะเป็นปรี แอมหรือเป็น power amp นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น off amp ตัวนี้ก็เป็น off amp นะครับ เสียงดีนะครับเสียงโอเคอยู่นะครับ มัน แกะ หลอดมีเปลี่ยนนะครับหลอดมันมีเปลี่ยนนะครับผม หลอด หลอดไอ้ตัวนี้มันมีเกรดดีกับเกรดไม่ดีของคุณภาพกับของไม่คุณภาพ นี่ครับ มาต่อตัวนี้ดู นะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอ้ยขาดเลยนะครับนี่ เป็น ไฟชุดไหนดูสิ ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นไฟชุดไหน เป็น ทำไมมัน พวก มอสเฟตนะครับเป็นวัดมอสเฟตนะครับ ช็อตไหมโอ้เต็มเต็มเลยนะครับนี่ <laughs> นี่ช็อตไปเลยเห็นไหมครับ เต็มเต็มเลยนี่ครับ มอสเฟต ช็อต ช็อต2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องหามอสเฟตมาเปลี่ยนนะครับจะมีปัญหาตอนแรกน่าจะต่อผิดนะครับพอต่อผิดแล้วก็ มันมอสเฟตมันเริ่มมีอาการ แบบ เขาเรียกว่าโดนไฟผิดขั้วบวกขั้วลบเข้าไปแล้วนะ มันเกิดอาการแบบ ร้อนแล้วก็ IC เริ่มเป็นเสื่อมสภาพเลยนะครับเสื่อมไปเลยข้างในอ่ะ เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับพอแล้วกลับมาที่เดิมแล้วก็มาจ่ายไฟเข้าแล้วก็เปิดนะครับเปิดปุ๊บ มันร้อนนะครับคือมันเสื่อมไปแล้วมันมีปัญหาไปแล้วมอสเฟตภายในตัวมัน แล้วก็มาเปิดนะครับ ทำให้เกิดอาการเปิดได้แป๊บเดียวนะครับ นี่แหละ ผลของการต่อบางทีไม่ดูขั้วบวกขั้วลบนะครับ มันช็อตไปมั่วเลยนะครับผมถอด ต่อลายตรงนี้ก่อนนะครับต่อลายตรงนี้ก่อน ต่อเพื่อที่จะทำการเทสทดสอบนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ
เออ สร้างใหญ่เนาะ มันก็เป็นอันนั้นเนาะ หัวหน้าใหญ่เนาะ เออ ข้างนอกข้างหน้าเนาะ
ก่อนอื่นเราก็วัดสัญญาณ วัดขาเกตเหมือนเดิมนะครับชุดจ่ายไฟเราก็ต้องวัดขาเกตดูก่อนเดี๋ยวเอา
หายาก
ชุดจ่ายไฟมาใส่ดูนะครับ
หายาก
เปิดครับ ขาเกตประมาณ4โวลต์5โวลต์นะครับ ความถี่น่าจะสูงนะครับน่าจะ100ขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันความถี่เท่าไหร่นะครับ100ขึ้น
ไม่เอเจบ่เจ
ใส่ผิดอีกกล่าวตรงนี้ โอเคครับ ติดแล้วนะครับผม
เจมันแฟนบ่ได้
มาดูความถี่มันออกไหมนะครับ จับกราวนะครับ กราวก็ที่เดียวกันแหละครับกับอินพุต นะครับ มาดูความถี่
หนูก็ไปนะแม่หนูว่าใส่มาแล้ว
นะครับ นี่ครับผม มาดูกันว่าความถี่ออกไหมขาเกตนะครับผมไม่ใช่ความถี่ไฟนะครับ ออกนะครับ3ประมาณนี้ได้นะครับ3โวลต์ 3.5 3.4 ถึงไม่เกิน5โวลต์นะครับ ตัวนี้ด้วย โอเคออกนะครับมาดูความถี่ นะครับ ไม่ใช่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถี่ออกหรือไม่ นี่ไง 142K เห็นไหมครับมัน100กว่า K นะครับความถี่มันจะสูงหน่อยนะครับผม เพราะว่าต้องทำให้ไฟ ขาออกมันแรงไงมันสูงนะครับ เพราะมันใช้ไฟสูงอยู่แล้ว นะครับตัวนี้ไฟ AC
เจ้าไปเมืองนอก
นี่คือความถี่ขาเกตนะครับ มันก็ถ้าใช้สโคปวัดมันก็จะเป็น สัญญาณพันนะครับสี่เหลี่ยมนะครับโอเคลองหาเดี๋ยวช่างกบจะเอา ตัวนี้ต่อลองดูนะครับว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ
เจ้าก็มารักษาป้าเลยกลับเลย
ลายปริ้นขาดเลยมันเอาไม่ออกนะครับ
เออ
มันเฟสตัวที่2นี่มันลอกเลยนะครับเดี๋ยวต้อง สร้างลายปริ้นใหม่ มันเอาไม่ออกทำไงก็ไม่ออก มันต้องได้ตัด ก็เลยทำให้เสียของเลย นะครับ เดี๋ยวต้องรอสั่งอะไรก่อนเดี๋ยวจะสั่งมาไว้สักประมาณ10ตัวเอาไว้เผื่อมี แต่มันไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับเพราะว่า นานๆทีนะครับ อันนี้ก็เป็นของน้องเขาเอามา จริงๆไม่ค่อยมีหรอกครับ ไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ค่อยมี
เฮ็ดปลาแห้งแซ่บเฮ็ดปลาแห้งแซ่บ
เพราะว่า ยังไม่นิยมเล่นกันนะครับแถวบ้านช่างกบ
แม่น
ที่อื่นก็น่าจะเหมือนกันนะ
ปลาแดดเดียวอะ
ช่างกบคิดว่าเพราะยังไม่นิยมเท่าไหร่
ไปกินได้แล้วบ่ ปีใหม่สิเมื่ออยู่ไหน ปีใหม่สิเมื่ออยู่ไหน เออจะไปไหนบอกให้ฟังบ่
เรียบร้อยนะครับ มาดูกัน
อะไรแก่
นะครับ ว่าไฟมัน
กินแก่
ออกติดไหม
พวกหมูแก่
นะครับ ถ้ามันใช้ได้หลอดตรงนี้ก็จะติดนะครับหลอดตรงนี้ก็จะติดสีน้ำเงิน
เขาไปหน้าไป เฮ็ดบ่หลายดอก
นะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ
เนาะ
มาดูกันนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับหลอด LED ติดแล้วนะครับผม
บ่หลายดอก
น่าจะดังแล้วล่ะ ใช้งานได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้ช่างกบ modify ใส่ดูเดี๋ยวได้อะไรมานะครับคงจะเอามาใส่ เดี๋ยวต้องคุยกับน้องเขาหรอกเพราะว่าน้องเขาอยากได้วันนี้นะครับมันไม่มี
สองบังบ่ต้องเฮ็ดการซื้อ
โอเคครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับนี่มันจะมีเห็นไหมแสง ดูแสงนะครับ
จัก10บังก็พอแล้วเอาจัก10บัง
แสงอันนี้ LED เขาใส่ใส่ข้างๆมันเฉยๆแสงมันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับ
บ่ต้องบังใหญ่นะ
นี่แสงมันนี่ แสงหลอดไส้หลอดมันอันนี้ LED เขาใส่
พ่อจะว่าจังได
เพื่อให้มันสวยงามเฉยๆนะครับ
จะว่าจังก่อ
เดี๋ยวจะลองเสียงดูนะก็ต่อเสร็จเรียบร้อยมาฟังเสียงกันนะครับผม โอเคนะครับ เปิดเลยครับผม เสียงอาจจะบี้ๆนะครับเพราะว่า ไอตัว CD ตัวนี้ CD ข้างล่างนะครับเสียงมันยังไม่ได้ซ่อมเลยมัน IC มันบี้ไม่ได้เกี่ยวกับปรีนะครับ มันบี้นะครับผมเสียงปรีเสียง เขาเรียกว่า CD VCD เครื่องเล่น VCD นะครับ มันบี้ของมันอยู่แล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับปรีตัวนี้นะครับ เสียงมันเลยไม่เพราะ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวจะลองเสียง ทั่วไปให้ดูว่ามันเสียงดีไหมแป๊บก็เสียงก็ประมาณนี้แหละครับผม เสียงก็ประมาณนี้แหละครับปรับได้ โอเคครับผม ก็คงต้องจบคลิปแล้วละครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะสั่งอะไรตัวนี้มาใส่ ก็คือใช้ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดี ครับผม